หมอไทยไม่แพ้ใคร
ในโลกนี้
Are you okay?
Oh yes yes yes.
วันนี้ยิ่งหมอไทยผสานทุกสิ่งอย่างลงไปในโซเชียลไอทีแล้ว หมอไทยชนะคนทั้งโลก ใช่เลย <laughs> แล้วแล้วคนไข้นะครับของเมืองไทยเนี่ย โดยเฉพาะสาวๆเนี่ย จะสวยที่สุดกว่าสาวในโลกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เลย
สวยไหมครับ
สวย
อ่าอันนี้หมอยินดีรักษาเลย
สรุปการรักษาพยาบาลของเมืองไทย
ดีที่สุดในโลก
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
พอสายเพิ่งได้เจาะเลือดยังไม่จบ ต้องอรอแพทย์พบแพทย์บางทีก่อนเที่ยงก็โชคดีอาการของโรคโควิด สิบเก้า ด้วยซ้ำ เป็นกลุ่มแรก สำหรับที่มาที่ไปของแพลตฟอร์มหมอออนไลน์แล้วนะครับเราก็ต้องบอกก่อนว่า background ของทีมเราเนี่ยจริงๆแล้วอยู่ในสายด้านการแพทย์มาตลอด
พอยเดียวกันเลยค่ะก็คือช่วงโควิดโควิด สิบเก้า เนี่ยแหละ มันเป็นเรื่องงานวิจัยนะคะก็คือจะเป็นเหมือนเราวิจัยเกี่ยวกับ ผู้ป่วยติดเตียงที่อยู่ทางสาม
การแพทย์เป็นแพทย์มาสามสิบกว่าปีนะครับ บอกได้เลยครับมันเป็นเรื่องใหม่จริงๆมันเป็นโรคที่ เรารักษาเองได้ถ้าเรามีความรู้บ้าง
หมอออนไลน์โรงพยาบาลบนสมาร์ทโฟนของคุณ ประเมินอาการด้วย เอ ไอ ปรึกษาแพทย์เลือกยาปรึกษาเภสัชตรวจสุขภาพถึงบ้าน พี ดี พี เอ Data Security ใช้งานง่ายเพียงล็อกอินผ่าน ไลน์ Facebook ประเมินอาการด้วย เอ ไอ ประเมินได้อย่างแม่นยำสูงถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ สบายใจเหมือนได้เจอหมอจริงๆปรึกษาแพทย์ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็หาหมอได้เรามีหมอผู้เชี่ยวชาญทุกแผนกด้วยราคาที่น่ารักและเป็นมิตรกับทุกคนสั่งและส่งยาถึงบ้านเพียงแค่ปลายนิ้วปรึกษาเภสัชฟรี ยาส่งตรงจากร้านยาคุณภาพจัดส่งฟรีกดสั่งแล้วรอที่บ้านได้เลยแพ็กเกจตรวจสุขภาพถึงบ้านครบวงจรโดยทีมเทคนิคการแพทย์มืออาชีพไม่ต้องเดินทางให้ลำบากพร้อมให้ดาวน์โหลดแล้วผ่าน Google Play Apple Store ครบจบในที่เดียว สบายใจใกล้หมอ หมอออนไลน์
ณวันนี้ถือว่าเป็น เรื่องแปลกใหม่ในวงการแพทย์นะครับ การรักษาโดยการให้คำปรึกษา ใหม่ไหมครับ แปลกไหมครับ
ครับผมก็ต้องเป็นหนึ่งในสิ่งที่ใหม่ในวงการแพทย์ครับอย่างที่ว่าครับ
แล้วมันจะช่วยประหยัดช่วยลดต้นทุนได้ยังไง
ช่วยประหยัดช่วยลดต้นทุนได้ยังไงคือต้องบอกว่าเป้าหมายของหมอออนไลน์เนี่ยครับหนึ่งคือเราอยากให้คนสุขภาพดีหนึ่งสองคือไปโรงพยาบาลเท่าที่จำเป็น แล้วก็ต้อง ประชาชนทุกคนต้องเข้าถึงได้ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางแค่มีโทรศัพท์ก็เข้าถึงแพทย์ได้อย่างเงี้ยครับแต่ว่าในราคาที่จับต้องได้ทุกคนก็เข้าถึงได้ครับผม
วันนี้ถือว่าใหม่สุดละสำหรับบ้านเรา
บ้านเราสำหรับบ้านเรา
แต่การรักษาโดย telemedicine เนี่ยรู้สึกว่าก่อนหน้านี้มันก็มีมาแล้วเนาะ
มีมาแล้วครับผม
มีมาแล้ว แต่อันนี้ว่าเรารวบรวมให้เป็นเรื่องเป็นราว
ครับผม
เท่าที่เรามีการทดลองที่ผ่านมาเนี่ย ผลตอบรับเป็นไงบ้างครับ
ผลตอบรับเนี่ยต้องต้องบอกว่า บุคลากรที่ให้คำปรึกษาหรือบุคลากรที่รักษาในแอปเนี่ยยังไม่เพียงพอ ยังไม่เพียงพอครับผมเราเลย จัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการเพื่อเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์อีกช่องทางหนึ่งให้ partner ต่างๆ ที่ร่วมให้บริการทางการแพทย์เนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในหมอออนไลน์ ต้องบอกว่าเราเปิดกว้างเพราะว่าเราเป็นคล้ายๆแบบ decentralized หรือแพลตฟอร์มตรงกลางอิสระครับเราจะไม่เหมือนว่าต้องไป consult แล้วต้องไปโรงพยาบาลในโรงพยาบาลหนึ่ง แต่เราเนี่ยเป็นทีมแพทย์จากส่วนกลาง ครับแล้วก็บวกกับบริการต่างๆ เช่นอาจจะเจาะเลือดที่บ้าน หรือบริการส่งยาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราพยายามให้ให้ save cost ที่สุดสำหรับคนไข้นะครับผม
เนาะคือเราเราเปิดตัวมาเพื่อเรา ต้องการเอ่อเรียกว่า อะไรล่ะ เอ่อคู่ นะ คู่ที่จะมาร่วมกับเรา ไม่ว่าจะเป็นหมอผ่าตัดหมอทุกประเภท
ครับ
ณวันนี้ เราได้ เอ่อเรียกว่า partnership นะ ของหมอต่างๆหลายภาคส่วนหรือยังหลาย หลายหมอหรือยัง
ครับใน ขณะปัจจุบันนะครับเรากำลัง เอ็ม โอ ยู กับโรงพยาบาลหลายๆหลายๆที่ครับผมในในอนาคตเนี่ยก็จะมีทั้งแพทย์กลุ่มกลุ่มแพทย์เหมือนกับว่าแพทย์กลุ่ม จี พี ทั่วไปในอนาคตก็จะมีพวก โรงพยาบาลหรือแพทย์เฉพาะทางที่มากขึ้น แล้วก็มีพวกดูแลผู้ป่วยตามบ้าน แพทย์ทางเลือกหรือคลินิกความงามจริงๆก็เป็นหนึ่งใน ecosystem ของเราครับผม ที่สำคัญเลยคือต้อง ครบจบในแอปเดียวที่สำคัญคือต้องไม่แพงสำหรับทุกคนด้วยครับ
ไม่ว่าผู้ป่วยนั้นนะจะอยู่เหนืออยู่ใต้อยู่กลางอยู่ในหุบเหวอยู่บนเขาหลังเขา เราเข้าถึง
ใช่ครับทุกคนต้องเข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้ครับ
แต่ทีนี้ปัญหามันจะอยู่ที่ว่าเราไปด้วยดิจิตัล
ครับ
ถ้าในย่านที่ผู้ป่วยอยู่เกิดมันไม่มี Wi-Fi ขึ้นมายุ่งเหมือนกันนะ
อืม
ใช่ไหม
ก็อีกเป็นหนึ่งอีกหนึ่งปัญหาที่เราก็บอกว่าเราเราก็พบเจอปัญหานี้มา เรากำลังเร่งแก้ปัญหาให้สามารถที่จะเข้าถึงได้ทุกภาคส่วนโดยที่อ่าอันนี้เข้าใจครับ
อืม
เพราะว่าอย่างเช่นสเปคเครื่องโทรศัพท์บางเครื่องที่ไม่สามารถเข้าถึงบางบริการได้
ครับ
เราก็ทำการปรับจูน performance ของระบบของเรา ให้สามารถเข้าถึงได้ให้มากที่สุดครับผม แต่ต้องบอกว่าอ่าตั้งแต่ตั้งแต่ที่อ่ามีการลงทะเบียน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นนโยบายต่างๆของทางภาครัฐอะไรต่างๆเนี่ยคนใช้มือถือกันค่อนข้างที่จะเป็นกันหมดเกือบหมดละ
อืมอืม
ถ้าเกิดว่าใช้กลุ่มแอปเหล่านั้นเป็นหมอออนไลน์จิ๊บๆครับง่ายมาก
อืมทีนี้มันมีประสบการณ์จากตัวเองอะนะ
ครับ
เออเราไปโรงพยาบาลเนี่ยนั่งคุยกับหมอต่อหน้าเนี่ยยังคุยไม่รู้เรื่องเนาะ <laughs> หมอรุ่นใหม่คุยไม่รู้เรื่อง
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดคุยผ่านเอ่อ telemedicine คุยผ่านเอ่อแอปพลิเคชันปัญหาเหล่านี้เราเคยนึกเคยคิดไหมว่าจะต้องประสบอะไรยังไง
อ่าคือก็ต้องบอกว่าในระบบ telemedicine ของเราเนี่ยครับเราจะมีการอ่าจัดเรตติ้งกลุ่มแพทย์ต่างๆแพทย์ที่เราอาจจะเข้าไปดูรีวิวก่อนว่าเอ๊ะแพทย์ท่านไหนถูกจริตกับเราโอ้แพทย์ท่านนี้อ่าให้คำปรึกษาดีมากเลยเข้าใจง่ายก็อาจจะถูกจริตกับเราหรือถ้าเกิดว่าเป็นอีกกลุ่มนึงก็อาจจะถูกจริตกับอีกแบบหนึ่งต้องเรียกได้ว่า
อืม อืม อืม
เรามีกลุ่มแพทย์ที่รองรับความต้องการทุกกลุ่มแล้วก็เขาเรียกว่าพูดภาษาเดียวกับทุกกลุ่มด้วยครับแล้วแล้วแต่ถ้าเราเลือกเลย
อืม ต้องมีความหลากหลายใช่ไหมครับถ้าถ้าแพทย์คุยไม่รู้เรื่องว่าคนไข้ยุ่ง
หลากหลายถูกต้องครับ
<laughs> เออหมายถึงบริษัทของเรากลุ่มของเราเนี่ยนะที่วันเนี้ยที่เราคิดตรงเนี้ยใช้เวลาคิดกี่ปีจึงตั้งสถาบันนี้ขึ้นมาได้
อ่าคือจริงๆโปรเจกต์หมอออนไลน์ครับเราเป็นเหมือนคลื่นใต้น้ำลูกหนึ่งที่เกิดจากภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็นับตั้งแต่โควิด สิบเก้า เป็นที่เป็นเป็นเป็น milestone แรกเลยแล้วกันครับเราพัฒนาระบบให้คนมาคัดกรองเรื่อยๆเก็บอ่าเปิดเปิดบุคลากรให้คำปรึกษาเรื่อยๆเก็บ user เรามีประมาณสองปีเนี่ยเราเก็บ user ประมาณเอาแบบออร์แกนิกนะครับสองหมื่น
อืม
ละจังหวะนี้เราก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเป็นทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆครับผม
อืมคือเราอาจจะไม่ได้เรียนแบบอะไรอะไรที่ไหนมาแต่ว่าเราใช้ความรู้สึกนึกคิดแล้วก็คิดว่ามันน่าจะอย่างนี้อย่างนี้
เราใช้ต้องบอกว่าเราใช้คนไข้เป็นศูนย์กลางของระบบเลย
อืม อืม
เราทำเพื่อทำการวิเคราะห์พฤติกรรมหรือความต้องการของกลุ่มคนไข้เป็นหลักแล้วก็เราก็ใช้วิธีเสิร์ฟ
อืม
หรือ deliver feature ต่างๆอันไหนเราก็ plan do check act ไปเรื่อยครับอันไหนตอบโจทย์เราก็เอายังอยู่เพราะมันช่วยคนได้
อืม อืม
อันไหนที่อาจจะใช้ยากหรือยังไม่ work ณปัจจุบันยังไม่มีบุคลากรเพียงพอเราก็ตัดออก
อืม
ต้องบอกว่าทุก feature เราเอาคนไข้เป็นศูนย์กลางเลยครับ
อืม ถ้าเราเป็นอย่างนี้แล้วคิดว่าในต่างประเทศก็ต้องเป็นเหมือนเราใช่ไหมฮะ
ในต่างประเทศเนี่ยต้องบอกว่า telemedicine เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่ ในต่างประเทศเนี่ยในร้อยคนเนี่ยรู้จัก telemedicine ไปประมาณ เจ็ดสิบ คนละ แต่สำหรับบ้านเรามันถือว่าเป็นเรื่องใหม่พอสมควร
อืม
คนที่รู้จัก telemed เนี่ยมันประมาณที่ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อยู่เลย
อืม
ครับผมแล้วก็เราได้ทำการสำรวจเนี่ยกลุ่มคนที่ยังไม่รู้จัก ถ้าเราให้เขารู้จัก telemed อ่ะเราพบว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เข้ามาใช้บริการดังนั้นแล้วโอกาสใน telemedicine บ้านไทยบ้านในเมืองในบ้านเราเนี่ยครับยังมีโอกาสอีกเยอะครับผม
อืมคือเราตื่นตัวด้านนี้กัน
ตื่นตัวด้านบริการถูกต้องครับ
อืม ถือว่าอยู่ในระดับ top สิบไหมฮะไอ้คนไทยใช้ เอ่อ
telemedicine อย่างเงี้ยนะครับ
อ่า หรือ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 ไอเนี่ยใช้ใช้เอ่อโซเชียลเนี่ย
ต้อง ครับต้องบอกว่าต้องในข้อในหลายๆเรียกว่าโชคร้ายจากโควิด สิบเก้า ก็ยังมีโชคดีอยู่บ้างคือคนตื่นตัวแล้วก็หันกลับมาใช้กันมากยิ่งขึ้นครับผม
อืม อืม อ่า ต้องต้องเรียนถามคุณหมอว่าการที่ เราทำหมอออนไลน์ขึ้นมาตรงนี้นะครับร่วมกันทำจุดนี้ขึ้นมานะครับคุณหมอครับ เออ เรานำเขาไหม ในในโลกนี้เรานำเขาไหมหรืออยู่ในระดับ กลางท้าย
เอ่อ มันมันมันต้องแยกส่วนนะครับว่าว่าที่ถามว่าเรานำเข้าไหมคือ
อืม
ประเทศอื่น ใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าในเรื่องของ telemed ก็คือการแค่รักษา ปรึกษา ผมว่าเราอยู่ใกล้เคียง
อืม
เราไม่แพ้เขา
อืม
แต่ในส่วนที่เพิ่มเติมจากนั้นเนี่ยผมว่าไม่ยังไม่มีใครทำ
อืม
นะครับ ในส่วนที่ การให้บริการทางด้านความรู้ second opinion หรือแม้กระทั่งการบริการนอกเหนือทางการแพทย์ เช่นการ จัดหา เจ้าหน้าที่พยาบาล นะครับ นักกายภาพบำบัด หรือแม้กระทั่งผู้ดูแลผู้สูงอายุที่ให้ไปดูแลที่บ้านรายเดือนเนี่ย
อืม
ผมผมยังไม่เคยเห็นที่ไหนทำ
อืม
แม้กระทั่งการที่เราเพิ่ม ในเรื่องของการ ช่วยการจัดหาอุปกรณ์ทางด้านการแพทย์ที่ที่ได้มาตรฐาน
อืม
แล้วก็มีการสอนการใช้บริการต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ยังไม่เคยเห็นมีแอปพลิเคชันไหน
อืม
เข้าถึงตรงนี้
ครับ
นะครับ การส่งต่อผู้ป่วย
ครับ
ต่างๆเหล่านี้มันยังยังไม่มีอะฮะ
อืม
นะครับ
ก็ถือว่า เรานำด้านด้านความคิดและ บางเรื่องนะครับในวงการแพทย์อะนะ
ครับ ครับ จริงๆในเรื่องของการแพทย์เนี่ยผมกล้าบอกได้ว่าประเทศไทยไม่ได้
<laughs> อืม
ไม่ได้ล้าหลัง
ครับ
ประเทศมหาอำนาจเลย
ครับครับ
นะครับ เราเป็นประเทศที่มีการบริการทางด้านการแพทย์ที่ดี
อืม
คนไข้เข้าถึง หมอ
อืม
ได้ง่ายและเร็วกว่าประเทศ อังกฤษที่บอกว่าการแพทย์ดีหรืออเมริกา
ครับ ครับอืม อืม
คุณป่วยจนกระทั่งคุณหายป่วยแต่คุณยังไม่ได้เจอหมอเลย
ครับ ครับผม
แต่ประเทศไทยณวันนี้ที่บ่นๆกันอย่างมากก็แค่ไปเช้าได้ตรวจเย็นผมถามว่าอันนี้คือเร็วที่สุดเกือบเร็วที่สุดในโลกแล้ว
อืม อืม ครับแล้วยิ่งวันนี้เรานำโซเชียล
นะ ฮะ
เรานำเอ่อไอตัวอะไรนะฮะที่ทำแทนคนอะ
เอ ไอ
เอ ไอ เข้ามาผสมผสาน
ฮะ
กับการทำงานของแพทย์ด้วยยิ่งไปกันใหญ่เลย
ครับจริง double ครับแล้วก็ให้ความรู้ด้วยแต่
double เลย อืม
เอ ไอเนี่ยโอเคต้องยอมรับว่าทางเท่าที่ดูมาเนี่ยจีนเขาไปได้ไกล
อืม อืม อืม
นะครับแต่ไม่เป็นไรเนี่ยเรามีอย่างอื่นที่ดีที่ที่ดีกว่าด้วย นะครับเพราะนั้นตรงนี้ผมก็มองว่า
อืม
ในเรื่องในเรื่องพวกนี้เราเราไม่ด้อยฮะ
อืมครับครับ ดีอก ดีใจ การแพทย์ของไทยก้าวหน้าพี่น้องของข้าจะอยู่ที่ไหนก็รักษาได้เอ่ยวันนี้โซเชียลไอทีเราไม่ละเลยถ้าเรารักษากันเลยเราช่วยท่านได้ทุกเวลา ดาดาดา ดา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  ดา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  ดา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 อ่ะอ่ะดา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 สรุปการรักษาพยาบาลของแพทย์ไทย ดีกว่าใครในโลกนี้ใช่ไหมครับ ใช่
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง